เห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้งขาลาย โอ้ย อันนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งอู้
Ja,
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
nicht.
Was ist das für ein Ding?
อู้เห็ดผึ้งขาลาย ตามมาค่ะตามมาค่ะ อุ้ยมันเยอะมาก สวยจัง
ไหน
อันนี้เห็ดผึ้งแม่มด
น่ะ
Ich weiß aber nicht, ich muss mal gucken, ob man den noch essen kann, ob der gut
นี่นะ
โอ้สวยสวย
ist.
อันนี้กินได้เหรอ
กินได้กินได้ ยังหนุ่มอยู่เลยนี่ พาดเบิงเบิงอันนี้นะ โอ้ขายังไงเลย นี่อีกนี่อีกเดี๋ยวหนูเก็บไปให้พี่ตัดขา โอ้
Schöne kleine Dicke.
เออ โอ้มันโอ้โห
Ja. Gehtนะ so nicht so groß
สวยมาก ดอกกำลังแกงเลยพี่
นะ
อุ้ย perfect สมบูรณ์เลยอ่ะ ค่อยๆเก็บศึกษาไปเรื่อยๆเดี๋ยวต่อไปก็ชินอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนี่ยนะใบเด็ดเนาะ เนี่ยนะใช่มะโลนเหรอ
ตัดฉับเลยเออแมน
ใช่ไหม
แมนมันก็อยู่ที่สภาพป่าด้วยบางทีขามันยาวบางทีขาก็ป้อม เราจะเจอหลายรูปแบบ โอ้ยอย่างงามเลย พอเริ่มรู้จักเริ่มขิงกันแล้ว โอ้ เพิ่นมวนค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เก็บเห็ดเพิ่นบ่กินเห็ดนะ
ดีเนาะ
เบิ้ง โอ้
สวยอ่ะ